สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเอฟซีเบิร์ตกคูทุกคนคือเก่าเนอะพี่น้องวันนี้มาพบกับสองซาจืดสองหนึ่งอีกแล้วเนาะมอเอนิกาสะน้องลงมาหลินน้ำเป็นมือที่สองเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าบันใดเกิดอันทายขีดน้ำกันโดนแล้วก่บบาวันไหนไปหากันโดนเนาะพี่น้องในพื้นลุกถนงยางลงมาหาจนหอมมันตายพี่น้องสมเซยในความดูมันทีแถอะพื้นลงมาเอาขาบัสเนาะพี่น้องจืดเติมบัสน้ำเพิ่มเนาะมอเอนิกาชิมาเขาคั่วอีกแล้วพี่น้องกับสะน้องคือเกา่าเนาะเมยคันกะไปนอนพักพ่่อออนนคืกาี้ง เมื่อเนี้สิมาต้มใส่กินกับอันน้นำเจวสีมือสะน้องพี่น้องแต่โู้โาเป็นเจียวแบบได็เห็นกินเนาะตอนนี้เขาก็สิจะไปดังไพ่ไหวต้มมสาก่อนเนาะพี่น้องเริ่มต้นพี่น้องขั้นตอนแรกดังไพ่ซะก่อนเนาะได้โบแมนอาทาใส่ตาก่อน <c oughs> เนี่ยดังไพ่เขากลเป็นขี่ซี่หรือว่าขี่โต๊ะพี่น้องที่ว่า จีนก็ไม่คักนเวลาไปแอนเขามิกซ์เห็นเราวะจีนก็ไม่คักนมาเก็บอันคิซี่มาดังไพ่เนาะพี่นอ้องดังติ๊ดสบายเนาะพี่นออ้องกับสิลูแบบนี้เลยดังแค่บุติบุหงาขัวจ้ะวะอ้าำล่มล่มจี <laughs> ไปเรื่อยรีดเดี๋ยวเปนน้ำล่ม ไเรียบยาาร้ยอยฮากกาสิ่งลงไปเอาเวนะ้ยสิ่งไข่เนาะพี่น้องมาใส่ตุ่มใส่หมูยัดมันข้าวเนาะพี่น้องตัวนี้ฮักกาลูกมาหอดกว้เว้ยสิ่งไข่แล้วเนาะพี่น้องพูดแบบนี้ต้งมาสิะอ,อาจจะกลัวป่ะเว้ยไงวะเว้ยเดียวก็พอเลยเนาะ หมวนใส่ต๊ะมาเสียน้องผี่น้อง <c oughs> เรียนต้องไปล้างสก,ก่อนจากเมื่อหมอนน้องผี่น้อไอ้ที่หมวนเหิ้นไข่ <c oughs> หมอนได้แดดก็ได้ต้องไปแต่มันอยู่โอู้หี่น้องกระเซินสีอ่อนไร้หัวเนี่ยหัวเดียวยังปุบปุอยู่หุ้นไข่มันงามน้องี่น้องมันก็เลยอันหัวใหญ่ให้สีอ่าอาไปใส่หม้อตุ๋มใส่หมูเลยนะ นี่พี่น้องกินมาเปืดอยมาเบื่อแค่เคยใส่มุ้นอีกแล้ว นี่นะต่ำนึกถึงเรองมือตุก อพี่น้องตอนนี้สน้องเพิ่นกำลังลงมาเหลือกวัตถุดิบพงเพลินพี่น้องพ่นสีเฮดเจลหมกริกกินกับต้มใส่นะพี่น้องเก็หมกผิกดิบขึ้นเมื่อจีตำเจลวัตถุดิบพงเพลินก็คือหมกริกดิบน้พี่น้องสดสดจากสวนขึ้นเมื่อเสียบจีเองน้พี่น้อง พ่อวะใส่เบอร์แน่เอองามคือคนเก็บอยู่เนาะไ <c oughs> ปะชั้นน้องเพิร์กกำลังเสียหมกพีก,กน,พน้องใช้เบอร์เลยไปนะนนะจะหน่วยสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหน่วยพีกสิบสามหน่วยเพสอยู่ดอกน้อง ไม,ไ,ไม่เสียโคเทอ่าซี่เข้าไปเอาอีกสามหน่วนยะพอดีเป็นครบอายุเลยเจีไปนี่ วิเทิงเทคนิคการจีงพีใครแหงใครหลอกซุกไว้เสียใหม่ที่ซื้อใหม่วะเนล่ย โมพีกแตกแล้ววันนี้ไม่แล้วพีกวันนี้ก็ได้แหละฮะเก็ียบรอยพี่นอ้องพี่นอ้องตอนนี้หมอก,กับพู้ไดนอกาะเสีเอาศสยลงเลยนะ แล้วก็ไปตัดตอนที่ล้างคือเก่าเนาะพี่น้องพี่น้องตอนนี้สน้องเพิ่กนกำลังลงมือตามแจวเนาะอุ้ยเสียงมอลามยีา่าได้ตีลิขสิทธิ์น่ะในบ้านเจินมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนเนาะพี่น้องซึ่งก็เป็นอันพี่น้องรัวไม,ม่ยากของเอ๋ยเตะเฮือนไก่เจนญเลยเนาะเมื่อว่านี่จินก็นได้ไปสงสา,ารแล้วก็ไม่จินก็นได้ไปเหตดเวียกเนาะพี่น้องเพิ่น เปิดมอลล์เป็นผีคองประเพนี่โะพี่น้องแต่บุฮุวาสิติลิคาซิกรูบโบบ่แหลก,กค่ะก็ได้ฮะอันเด็แน่อันกระตออันเกลือนะ หน้าหนำลายเฮ <c oughs> ็นยศวนมังหน้านมังหน้าน้ำหน่อยผัดสมแห้งได้นั่นอนะอีฟซีวะอยากเห็นนะค่ะค่ะอายกอก บันยาบแอถไทยหูนะ <c oughs> เป็นเมสี่เลือนเลือนซ้ำน้ำสี <c oughs> เดเื่อนกับเป็นเบิดพี่นอ่เตียวเส <c oughs> บเีบเกหย่อนก็นสือ xe khô bên Nằm tụm này dài Hả? À cái khách chào tát là nằm tụm Thả tên nằm tụm sai thì nó Dài là tay chè nè จำข้ามเดียวเป้ข้ามขาวเบิร์ตพี่น้องตอนนี้ใส่กะข้าวต้มซุกเรียบร้อยแล้วเนาะสีเทาให้มันเย็นจังน้อยแล้วกะสีไปซอยแล้วกะกินเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้กะสามโมงแล้วเดี๋ยวจิ้นสิลงคีให้พี่นอ้องเบิ่งบ่ทันเนาะพี่น้องสีขาวก่อนลงมือสวยเลยเนาะพี่น้องมันไม่สวยมันดีสวย Oh, det er ganske vanskelig å si. สายยังแลวที่ว่าไม่มีอ่ะคาอคืาทำไมอะจึมใส่เต้นตอนมีเสียกูามนแล้วเป็นอะกรอยาา่างอะเมียน ี่นองตอนจิตผายแล้วสวยกับยางหงายไม่นึงก็พีนองเทียงน้อยมันเหียเจ้าวันมีคนยากนะเหมือนกันน้อนานอดียีนระนว่างกาเสียพยาเรียบร้อยนาอพี่นอง นองต้มใส่้อ้กันโอ้แขวะแรบเซิร์นี่เนาะไม่หว ตอนนี้ก็บายสามโมงแล้วพี่หนอขาซีเลยป่ะจ๊ะกนแล้วแรงเลยน้องให้กินขาวอย่างหวนหวนใข่กวัวจอยหน่อยใช่กวัวใหญ่ 你咋的了？ มันตัน <laughs> ไม่มกินเลาะต้นจอยสมมตนแลบทองน้าพี่เนี่ย <laughs> พออีกแล้ว 打次我给你 ี่น้องตัวนี้ให้ากินเรียบร้อยแล้วเนาะสวยพี่มันแปนใช่ปะจานจานแปนแห่งพี่น้องไงหลางจานพี่น้องเลยแม่คันว่าบบก,กินพี่น้องหลากถ่ายมูกินน้ำ้างพี่น้องกินก่อนอย่าะมูอหัวไ <c oughs> ล้ลกินน้ำ้างอ่ะเจี้ยกีไหมแน่เฮ็ดพี่น้อง